สวัสดีครับจากช่อง free เกษตรนะครับเกษตรแบบบ้านๆเราจะมาดูการทำสุ่มไก่นะครับ ตอนขึ้นรอบแรกนะครับ
ก่อเริ่มก่อกันเลย
เริ่มก่อ หัวนะครับขึ้นหัวสุ่ม นะครับไม้สอดไปเรื่อยๆนะครับ จะใช้ขนาดเล็กนะครับตัวนี้จะใช้อยู่ยี่สิบห้าเส้น ยี่สิบห้าเส้นตอนขึ้นรอบ อันนี้เกิดความชำนาญแล้วก็จะ ไม่ได้มีการขีดวงรอบนะครับ เขาจะกะรู้ระยะ
มันมีขีดตรงกลางอยู่ครับ
เออเพื่อจะขีดไว้ขีดไว้ตรงกลางตรงกลางหมายไว้อยู่
ขีดไม้ ขีดไม้ ให้ห่างกันประมาณนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่ง
แต่ละช่องนะครับแต่ละตัว แต่ละเส้นจะห่างกันนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งหมายถึงนี้ข้อหนึ่ง นิ้วหนึ่งนี่
ได้แปดเส้นแล้วก็ขัดนะครับ
แปดเส้น
แปดเส้นแล้วก็ขัด
แปดเส้นแล้วก็ขาด
ขัดแล้วเราก็สอดขึ้น
ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนดูนะครับย้อนดูถ้าใครจะฝึกทำ
นะครับ สอดขึ้น มันจะมีช่องว่างแต่ละเส้นนะครับเราก็สอดขึ้นตลอดนะครับ สอดขึ้นเรื่อยๆ
ใครสนใจก็มาฝึกทำที่บ้านตาลก็ได้นะครับ
ได้ครับได้ได้
สอน
มาดูงานเลยครับ
มาดูงานได้ โอ้ หนูก็จะ หาน้องปิ่นมุกสวัสดีนี่ผู้ช่วย ไปไหนไปกันคนนี้ ตัวเล็ก ว่าทาง เทศบาลทางอบตก็มาติดต่อไปทำให้ นักเรียนดูหลายครั้งแล้วครับ พานักเรียนฝึกทำอาชีพ
อาชีพติดตัว
จบออกไปก็หารายได้เสริมอาชีพเป็นรายได้หลักก็ได้ เลี้ยงครอบครัวต่อไป นี่ครับใกล้จะรอบใกล้จะหมดแล้วครับเหลืออีกสามเส้น ถ้าไม่เข้าใจเส้นไหนก็ทักมาถามนะครับ
ตอกบ่พอดิ
เดี๋ยวจะตอบให้
ตอกบ่พอได้เพราะ ตอกพอสองเส้น ตอกให้สองเส้น
เหลืออีกสองเส้น เส้นในมือนะ
ว่าเล่ากันวัน
เส้นเดียว เดี๋ยวรอก่อนนะครับ อีกสองเส้น ยังไม่ครบยี่เท่าไหร่นะยี่สิบห้า
ห้า
ยี่สิบห้าเส้น มันจะไม่รอบนะครับ เพราะมันจะรอบยี่สิบห้าเส้นพอดี
ตัวแข่งเลยใช่ ดูเรื่องข้อท่าสินะ เอาไปถ่ายลานก่อน
โอ้นี่ใกล้จะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ เห็นไหมแป๊บเดียวนะครับนี่ครับตัวนี้ ช่วงที่เรารอ ตอกสองเส้น จะได้ระยะ
ตอกสามเส้นเยอะเราเลยสาม
จะได้ระยะช่องพอดีนะครับ เห็นเขาเพราะว่าเขาทำทุกวันนะครับ เป็นการหารายได้เสริมของเด็กๆค่าขนมครับ ปีใหม่ค่าขนมปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ด ธันวาสองห้า หกสามนะครับพรุ่งนี้ก็ปีใหม่ พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่ง เนี่ยสายไป สานไปเรื่อยๆมันจะได้ระยะพอดีนะครับสองนิ้วสองนิ้ว จะเข้าได้เฉพาะไก่ เล็กๆนะครับ เดี๋ยวครับ ส่วนของตาก็ขึ้น รอบแล้วครับ
นะ
มาละ
ใส่ทีมนะ
มาไม้ตอกมาแล้วครับ
จื
จะเรียกตอกหรือไม้ไม้ช่างก็ได้ครับ
จื
เรียกได้หลายชื่อ
จื
ขัดนะครับพอขึ้นเสร็จขัด สลับกลับ กลับย้อนไป ทางเดิม
เออเสร็จแล้วเราก็แต่งมาครับ
อืม
แต่งวงให้มันสวย
เคาะ
ที่มันไม่เข้ากัน
วง
เพราะเพราะ
เคาะเคาะให้มันได้รูปได้วง
ถ้าเขาเฮ็ด วงแล้วมันกลมๆเขาสานลงไป
มันจะกลม ถ้าหัวมันขึ้นกลม
ทำให้เขาเฮ็ดมันเบี้ยวไปแล้วมันก็เบี้ยวไปทั้งวันเลย
อืม ถ้าหัวมันกลมสานตัวมันก็จะกลมไปเลยนะครับ
เสร็จแล้วก็
สวย
เสร็จแล้วก็ขัดนะครับ
ขัด ขัดไปสลับไปทุกตัว
ขัดเพื่อจะใส่ เพื่อจะใส่กลมเส้นที่คนแรกครั้งแรก
เราจะดูกัดขัดนะครับ ใกล้ๆ
แล้วเราก็จัดบีบเข้าให้มันเข้ากัน ตอนนี้ก็เสร็จนะครับนี่ ขัดแล้วเราก็เสร็จกัดจบ
อ่า เสร็จเรียบร้อย
แล้วก็เอาไปใส่
แล้วก็ขึ้น
ขึ้นไปใส่เลย
ไปขั้นตอนที่สองอันนี้ สุ่มไก่ ตอนที่สองครับมันจะขึ้นขึ้นรอบ
รอบแรกขึ้นวงแรก
ขึ้นขึ้นวงแรกนะครับเขาเรียกวงแรกตัวนี้ วงแรก ตัวนี้ขนาดเล็กนะครับ ยาวเท่าไหร่
ยาวประมาณ
ขนาดเล็ก
เมตร
มันเลือด มันเลือดเลือดมันเลือดคนอย่างนี้
เมตรห้าสิบเมตรหกสิบ
นั่นแหละสร้างมันสร้างมันประมาณเมตรห้าสิบนี่แหละไอ้ปุ๊บ
อันนี้ร้องร้องยังไง
เกือบสองเมตรนะ ประมาณเมตรแปดสิบ นั่นบอก หรือ สองเมตรสองเมตรประมาณสองเมตร
สองเมตร รุ่นเล็กสองเมตรนะครับเนี่ย วงหนึ่งก็จะ ใช้อยู่
เก้าห้าเส้น
ยี่สิบห้าเส้นนะครับตัวนี้
ยี่สิบห้า
สุ่มหนึ่งจะใช้อยู่ยี่สิบห้าเส้น
มีขั้นตอนจะใส่ ใส่กรงที่สอง
อันนี้รอบแรกแล้วเขาจะสลับนี่ครับสลับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัดตัดไปเรื่อยจนรอบแล้วก็ใส่วงที่สอง นั่งอยู่ด้วยไหม
เสร็จแล้วนะครับ
พอเสร็จรอบสองก็จะ
จะใช้ลวดมัดอีก
ใช้ลวดมัดตรงนี้ให้มันแน่นนะแน่นหนา วันหนึ่งได้กี่กี่อันวันหนึ่งกี่สุ่ม
ถ้าอย่างน้อยก็
การทำ
ห้าสุ่ม ถ้าอย่างมากก็สิบสุ่ม
อย่างต่ำนะครับห้าสุ่ม ถ้าทำทั้งวันก็สิบสุ่มนะครับนี่ครับ สุ่มที่วันนี้ครับทำเสร็จละ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าครับ วันนี้ตอนนี้ได้ห้าสุ่มละ ตอนนี้ตัวที่หกตัวที่เจ็ดนี่ครับกับคุณลุงคุณตาครับนี่ครับ กำลังขึ้นรอบ
ประมาณสิบสุ่มวันนี้
วันนี้เขาจะเอาสิบครับนี่ที่ทำไว้เป็นวงไว้ก็ หนึ่งสอง สาม ตัวนี้ก็สามครับที่ทำเป็นวงไว้แล้ว
ขั้นตอน ขั้นตอนที่จะลงสุ่มนะครับ
นี่ครับพอถึง
ขั้นตอนที่จะลงสุ่มเราต้องโน้ม
นี่
โน้ม โน้มก่อน โน้มให้มันโค้งลงก่อน มันถึงจะลงได้
พอขึ้นรอบสองรอบนะครับเราก็โน้ม
ขัด
ทำโค้ง ขัดเสร็จแล้วก็โน้มให้มัน โค้งนะครับแต่อย่าให้มันหักนะครับต้อง มือข้างล่างดันไว้นะครับมือข้างล่างดันไว้ ข้างบนก็กดลง นี่ครับมันจะเป็นรูปเป็นรูปทรงเป็นรูป เริ่มเป็นรูปสุ่มแล้วครับ ตัวนี้ทำไม่ทันนะครับ ลูกค้าเยอะออเดอร์เยอะ ทำไม่ทัน ส่งเท่าไหร่ครับส่งสุ่มหนึ่งสุ่มเล็ก ถ้าเขามารับ
ร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่ง
เขามารับนี่ถึงบ้านนะครับ
ร้อยหนึ่ง
สุ่มละร้อย
ขั้นตอนต่อไปก็
นี่ครับ
ใส่ ใส่นี้นะครับ
นี่ครับตัวที่เด็ดมันจะมี
ใส่นี้เสียบเข้าไปข้างนี้
เสริมครับมันตัวเสริมนะครับนี่ครับ ตัวเสียบเสริม
ใส่เข้าไปข้างใน ถ้าไม่ใส่มันสานไม่ได้
เออ ครับ มันจะติดตรงนี้นะครับนี่
อ่าครับมาดูวิธีลงนะครับ
นะ
วิธีลง
แล้วก็ไม้
ตอก
เขาเรียกตอกนะครับตอกยาว
ตอกสาร ตอกยาวตอกสาร
ตอกยาวตอกสานนะครับทีนี้
มาดูข้างหลังครับมาดูข้างหลัง
นี่ครับ ข้างหลังมันจะถนัด
อ่าข้างนี้นะครับนี่จะทำให้ดู
เห็นชัด นี่ครับ
นี่เราก็สอดสอดให้มันไปขัดกับตัวที่เราเสียบไว้นะครับ
ขัดตัวที่ขัดตัวตัวเสียบตัวเสริมเมื่อกี้นะครับ
ครับนี่ <coughs> แล้วเราก็ขัดไป แล้วเราก็เดิน <coughs> เดินตอกนะครับ
อืมสลับ
เดินตอกไปเรื่อยๆก่อนครับรอบแรก ลงตามช่องมันนะ
จะลงช่องล็อกพอดีเนาะ ขัด สลับไปเรื่อย เป็นปึ๊บ เดี๋ยว นี่ครับครบรอบ
ครบรอบแล้วครับมันจะมา ตัวสำคัญมันคือเส้นนี้นะครับนี่เส้นที่เราขัด
นี่ เออ
เพราะ มันจะมาขึ้นรอบนี้เลยครับวันนี้ทีนี้รอบนี้
แล้วก็ แล้วก็เบี่ยงเนาะเบี่ยงมันจะขึ้นมาเป็นรอบรอบที่สองต่อไป
ครับ ครับ นี่รอบสองนี่ก็คือเราก็จัด
เออ แล้วก็จัดแต่งวงให้มันได้
เราก็จัดให้มัน ให้มันได้ที่ครับได้ที่ จัดให้มันได้ที่ ให้เป็นช่องว่างให้เท่าเท่ากันเราก็ค่อยจัด จัดไปเรื่อยๆนะครับอืม
จัดแต่งไปด้วยครับให้มันได้ช่องช่องแสงพอดีมันจะเป็น ตาลูกเต๋า พอดีช่องพอดีระยะมันจะได้พอดีนะครับ จัดไปด้วย เหมือนถักผมเลยเหรอ เหมือนถักผมเลย
เราก็จัดไปเรื่อยๆ เพราะ เส้นที่สองที่สามนี่มันจะจัดให้มันลงตัวครับ
เออ
ให้มันลงตัวแล้วเราก็ค่อยสานไปเลยจนเสร็จ
พอได้รอบมันจะหยุดรอบที่สามนะมันจะลงตัวพอดี
ครับ อยู่รอบสองรอบสาม
ลงตัวแล้ว ต่อไปหลังจากนั้นเราก็สานไป
มันเริ่มเริ่มล้มลงแล้วครับ
ได้จนรอบจนถึงตีนเลยครับตีนนี่ก็ค่อย ทำติดติดเป็น สี่นี่ครับตีนเขาเรียกตีน นี่ครับ เสร็จแล้วมันก็จะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ด รอบ ติดติดนะครับ เรียกตีน ถ่ายหนูด้วยเหรอ นี่ครับผู้ช่วย ผู้ช่วยถ่ายทำ น้องปิ่นมุกสวัสดีหน่อย ไปไหนก็ไปด้วยครับน้องปิ่นมุก
ถ้ามันสุดแล้วเราก็ต่อนะครับมาดูการต่อนะครับ
นี่การต่อครับ
การต่อ การต่อนี่ครับเราเหลื่อมไปอีก ประมาณช่องหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อความ แน่นหนาครับครับมันจะต่อกันเลยครับ
นี่ครับมันจะต่อกันเลยครับประมาณ คืบหนึ่งสองสามสามสี่
เส้น ครับเนี่ย
สี่เส้น
เริ่มรอบที่สามนะครับนี้รอบที่สามนี้ก็คือก็จะลงตัวทันที
เนี่ย ลงตัวได้โค้งแล้วก็
ครับ
แล้วก็ให้ใครสานไปก็ได้เนาะต่อไป
ครับให้ให้เด็กสานก็ได้
เด็กๆก็สานได้รอบต่อไป
ถ้าคนเป็นนะครับถ้าคนเป็น ถ้าไม่เป็นก็ยากนิดนึง
ฝึกไปเรื่อยๆ
ครับ
จะเกิดความชำนาญไปเอง เพราะอยู่อยู่ บ้านตาลนี่มันจะสานเป็นทุกคนครับเด็กๆก็สานได้เพราะว่า พ่อแม่ฝึก มาตั้งแต่เด็ก ทั้งซอยครับเดี๋ยววันหลังจะไปพาไปดูทั้งซอย ทำเกือบทุกหลังบ้าน เป็น
หัตถกรรม
เป็นหัตถกรรมเป็นโอท็อปแล้วครับของหมู่บ้าน
จักสาน
หมู่บ้านบ้านตาลนะครับบ้านตาลน้อยหมู่เจ็ด
เจ็ด
ถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้เพจนะครับ ถ้าใครสนใจมารับเอง ก็ได้ถ้าอยู่ ใกล้ๆแถวภาคอีสาน บางทีถ้าจำนวนเยอะก็ ไปส่งถึงที่ครับ แต่ส่วนมากช่วงนี้เขาจะมารับเองเพราะว่า
โควต้าไม่ทันครับไม่ทัน
ทำไม่ทันโควต้าทำไม่ทันเลยนะครับ เยอะ หลายเจ้ามารอรับอยู่เข้าคิว ทำไม่ทัน ต้องมาช่วยกันทั้ง ทั้งแม่บ้านนะครับสานเนี่ยนั่ง สานตอกครับตัวนี้ตอกสานทั้งตาก็
อุตสาหกรรมครอบครัว
ขึ้นเนี่ยทำทั้งครอบครัวครับตาก็ขึ้น อีก ตัวหนึ่ง ขึ้นรอบที่สองแล้วของตา ทำทั้งกลางคืนครับเหมือนทำงาน ทำโอเลยครับ แต่ทำไปเรื่อยๆไม่ได้ เป็นงานครอบครัวครับ
ได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับนะครับ
นั่งคุยกันไปก็ทำสานไปด้วยกลางคืน ก็ได้หลายบางทีก็ทะลุ สิบห้ายี่สิบสุ่มก็มีครับถ้าทำ ต่อเนื่องถึงสี่ห้าทุ่ม
เก่งนะครับถ้าเก่ง อ่านี่คือการลงนะครับ
นี่ครับนี่จะเป็น
ลงแล้วมันจะเป็นรูปร่างของสุ่มไก่นะครับนี่
รูป นี่ขึ้น ขึ้นรูป
นี่ก็
แสงถูกแสงข้างนี้ เออหลบแสงก่อน นี่ครับจะเป็นรูปแล้วครับขึ้นรอบ รอบที่สามเนาะ
ครับ
หนึ่งสองสามเส้นที่สามนะครับไม้
เส้นที่สาม
ไม้ตอกจากสารเส้นที่สามมันจะขึ้นรูปได้พอดีแบบนี้ครับดูไกลๆ เดี๋ยวต่อไปก็สาน
สานให้เสร็จ
รอบ เดี๋ยวพอสานรอบเสร็จ ตอน นี่ครับต่อจากเมื่อกี้นะครับพอเราขึ้นรูปได้แล้วก็ปล่อยน้องๆครับนี่ครับลูกหลาน ทำขึ้นรอบต่อ สาน สานรอบจนเสร็จนะครับ ก็ ขึ้นรอบขึ้นรูปไว้แล้วมันจะ ใครๆก็ทำได้หมดนะครับ เกิดความชำนาญนะครับนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จแป๊บเดียว เดี๋ยวเราไปดู อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาดูย้อนมาดูตอนเสร็จนะครับตัวนี้ครับ
ตอนตอนจบแล้ว
อ่านี่ครับใกล้จะจบแล้วครับรอบ ทำ สานตีนมันนะครับตัวนี้ จะติดติดกันสัก สี่ห้ารอบนะครับ รอบที่สอง
หกรอบ
ประมาณหกรอบนะครับนี้ถ้าทำติดติดมันจะสวยพอดี
ตรงอย่างไว้พ่อเลยนี่แหละ
ไว้เอา
ถ้ามันมีน้ำมันมีน้ำ
ทำอย่างรวดเร็วนะครับ ปึ๊บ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 เพราะว่ามัน ใกล้จะเสร็จแล้ว เสร็จสุดท้ายแล้วเขาค่อยมาตัด ครีมตัดแต่ง ตีน
สั้นสุดเลยนะครับนะ
เสร็จแล้วครับ ก็แต่ง
แล้วเราก็มัด มัด มัดมัดตัดก็พวกบูขั้นตอน ก็มาแล้ว นี่ มัดมัดตะก้อนกันไกลก็อยู่ตรงตีตัวนี่นะ
ไกลๆตัดแต่งโอเค
มัดไม่ให้มันหลุด มัดตีตียังน้อยเลยเด้อ
โอ้เป็นตะเกียบเลย <laughs> รอบสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วก็มัดลวดให้แน่นหนานะครับ แล้วค่อยมาตัดแต่ง ตีนให้เท่ากัน ด้วยครีมตัดแต่งกิ่ง มัดจะมัดเป็นช่วงๆนะครับ เพื่อให้แน่นหนาไม่ให้หลุดไม่ให้ เสร็จรอบแล้วก็ตัดแต่งนะครับนี่ครับ การตัดแต่งครีมกึ๊บ จะพอดีปึ๊บ นี่ เสร็จครับนี่ครับ เรียบร้อยนี่ครับ นี่ดูไกลๆครับ
สวย
อย่างสวยเลยครับเนี่ย เป็นวงสวยมาก ขนาดเล็กนะครับตัวนี้ครับเสร็จเรียบร้อย ครับ สำหรับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากคลิปช่อง free เกษตรเกษตรแบบบ้านๆด้วยครับทั้งช่อง YouTube ช่อง Facebook นะครับ เดี๋ยวเราจะ ถ่าย การขึ้นรอบขึ้นหัวถ้าใครสนใจ แบบไหนก็ทักมานะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ใหม่อีกครั้งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ